สวัสดีสวัสดีพี่สมาชิกนะครับเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการมาทางรัฐบาลไทยนะครับฟันโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่นะครับเนาะ16 กันยายน65นะครับเนาะคือวันศุกร์นะวันพรุ่งนี้เนาะครับ สรุปวันนี้จะมา สรุปโค้งสุดท้ายกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะหลังที่จากบ่าวทีได้วางคลิปไว้ นานแล้วล่ะนะครับเพราะว่าวางนานแล้วสำหรับคลิปแนวทางรัฐบาลไทยจนพี่สมาชิก บางคนเนาะทักบ่าวทีว่าเอ๊ะทำไมมาเร็วจังสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะงวดนี้บ่าวทีจะมาสรุปมา ฟันให้เนาะนะครับว่าเด่นตัวไหนเน้นตัวไหนเนาะสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้เนาะ มาลุ้นมาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะโค้งสุดท้ายนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวทีเขียนให้ก่อนนะครับเนาะ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยเนาะ ยาวจัง วันที่ 16กันยายน65นะครับเนาะ นะครับอันนี้16กันยายน65นะครับ กระแดงขีดนิดหนึ่งนะครับเนาะ ชุบ ชุบนะครับเห็นเนาะนะครับ <coughs> เดี๋ยวก่อนอื่นบางทีขอย้อนก่อนนะครับเนาะขอย้อนรายละเอียด ที่วางคลิปไว้งวดก่อนเนาะพี่สมาชิกบางคนอาจจะลืมนะครับเนาะอาจจะลืมแล้วเนาะนะครับ นะบางทีให้เด่นชุดนี้นะครับเนาะ นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ อย่างตัวเดิมนะครับเพียงแค่ว่าจะมา ย้อนให้พี่สมาชิกได้ชมกันนะครับเนาะเพื่อเป็นประกอบการพิจารณานะครับผม เด่นนะครับ8 7เหมือนเดิมนะครับเนาะบางทีเด่น8 7เหมือนเดิมนะครับ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นนะครับ ไปแบบค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งก็ได้เนาะ8 8 6นะครับ6 8 7นะครับเนาะ แล้วก็8 9นะครับเนาะแล้วก็7 6 7 9 7 0นะครับเนาะสลับชุด2ตัวเด่นนะครับเนาะ <coughs> ก็มี8 6นะครับ8 6 8 7 8 9 7 6 7 9แล้วก็70นะครับเนาะ นะครับบาที่เน้นให้นะครับเนาะบาที่เน้นให้ใช้ปากกานะครับ บาที่เน้นให้นะครับผมเนาะ นะครับ87นะครับเนาะสำหรับรัฐบาลวันนี้เนาะบาที่77นะ นะครับแต่พอทีวางคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือมาย้อนให้พี่สมาชิกได้ชมกันนะครับเนาะ87เนาะ70นะครับเนาะถ้าเกิดพี่สมาชิกชอบก็ตามนะครับสำหรับในทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับ แต่สำหรับวันนี้เนาะบางที นะครับ ถ้าเกิดพี่สมาชิกจะนำไปวิ่งไปรูดเนาะบางทีชอบที่8นะครับเนาะอันนี้ฟันไปที่8นะครับเนาะ นะครับ8นะชอบ8นะงวดนี้เนาะรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับเนาะ นะครับ งวดก่อนฟัน7 หลุดไปนะครับแต่สำหรับงวดนี้ฟัน8นะครับเนาะเกิดพี่สมาชิกจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับเนาะนะครับก็อันนี้ก็พิจารณาแนวทางกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าจะตามหรือไม่ตามนะครับเนาะ แต่สำหรับชุด2ตัวนะบางที มีกันนะครับเนาะเลขในดวงใจนะพี่สมาชิกชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะจะ วันนี้ มีเลขในดวงใจมาชุดหนึ่งนะครับเนาะกันเป็นชุดกันไปนะครับเนาะ กันนะบางทีกันนะครับอันนี้เลขชอบนะและพี่สมาชิก ชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ28นะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะ นะครับวันนี้ชอบ28นะพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้นะครับผมเนาะ มัน งวดรัฐบาลไทยนะครับอันนี้ กัน28นะถ้าเกิดพี่สมาชิกชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ ผ่านนะครับเนาะสำหรับชุดกันเนาะอันนี้ชุดกันนะพี่สมาชิกนะครับ อันนี้ชุดกันนะครับเนาะ แล้วก็สำหรับชุด3ตัวเด่นนะครับเนาะ3ตัวเด่นนะก็เหมือนเดิมนะครับ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมนะ3ตัวเด่นนะครับ อันนี้ค่อนข้างรีบนิดหนึ่งในการทำคลิปเนาะ นะครับ870นะพี่สมาชิกนะแล้วก็879นะครับเนาะ879แล้ว970 970นะครับอันนี้สลับชุด3ตัวเด่นนะ870 879แล้วก็970นะครับเนาะ ถ้าเกิดพี่สมาชิกชอบก็ตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับ ชุด3ตัวเด่น นะครับ <coughs> สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยบ่าวทีนะครับอาจจะก็พอสรุปได้ดังนี้เนาะนะครับบ่าวทีให้เด่น7กับ8นะครับ8กับ7นะครับแต่ในงวดนี้นะครับงวดนี้บ่าวทีชอบที่8นะครับเนาะชอบที่8ฝันที่8นะถ้าเกิดพี่สมาชิกจะนำไปวิ่งไปรูดก็ลองดูนะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับแล้วก็ชุด2ตัวเด่นนะครับชุด2ตัวเด่นก็มี8 6 8 7 8 9 7 6 7 9 7 0นะครับเนาะบ่าวที่เน้นให้87กับ70นะครับแต่สลับงวดนี้นะบ่าวทีกันนะครับเนาะมีชุดกันให้ด้วยนะครับสลับอันนี้เลขที่ชอบนะครับเนาะ28นะครับเนาะ28นะครับสำหรับเลขกันนะเลขชอบนะพี่สมาชิกชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ สลับชุด3ตัวเด่นก็มี3ชุดอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะ8 7 0 879 แล้วก็ 970 นะครับเนาะ นะครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้สลับสูตรบ่าวทีนะแล้วทีนี้ก็บ่าวทีจะมานะครับ เสริมแนวทางนะครับคนดวงเฮงเนาะคนดวงเฮงสลับ งวดนี้เนาะ แนวทางรัฐบาลประจำวันที่16 กันยายนเหมือนกันนะครับเนาะนี่นะครับ คือแนวทางคนดวงดีนะครับสำหรับบอดีคือที่วางคลิปไว้ให้เนาะถ้าเกิดพี่สมาชิก <coughs> ชอบก็ตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับ คนดวงดีนะครับเนาะที่ว่าที่เรียกคนดวงดีก็เพราะว่าเขา ส่วนมากเขาจะเสี่ยงโชคเกี่ยวกับแนวทาง หวยนี่คือว่าจะแม่นจะเข้านะครับเนาะจะดวงดีจะถูกหวยเป็นประจำอะไรประมาณนี้เนาะบางทีก็เลย ตามทำคลิปมาให้พี่ๆสมาชิกได้ชมกันสำหรับงวดนี้เนาะต้องมาลุ้นมาตามกันว่าจะ มาหรือเปล่าสำหรับแนวทาง ป่าแดงนะครับเนาะนะครับในแนวทางป่าแดงนะครับที่บางทีทำคลิปให้เนาะถ้าเกิดพี่สมาชิกชอบก็ลองตามดูนะครับเนาะ ของเขาเนาะสูตรเขาเนาะครับแนวทางเขาเนาะ เขาเด่น2กับ9นะแต่เขาฟัน9มาเลยนะครับเนาะอันนี้เป็นนะครับเขาฟันล่างนะครับ แต่เขาฟัน9นะตัวเดียวเขาชอบ9เนาะแล้วก็มี2 1 2 4นะครับเนาะแล้วก็91นะครับ69เนาะนะครับแต่สำหรับชุด2ตัวนี้เขาฟันล่างนะพี่สมาชิกนะ91นะครับเนาะนะครับเขาฟันล่าง91แล้วก็เขาฟันที่9ด้วยนะครับเนาะ มา 1000% นะครับที่เขาพูดในคลิปนะครับอันนี้เขาพูดมาคลิป ต้องมาลุ้นมาตามกันว่าจะมาหรือเปล่าสลับ9เนาะนะครับแต่เขาฟัน9เนาะแต่ว่า <laughs> นะครับ แต่ของปฏิฟันที่8นะก็ต้องมาลุ้นมาตามกันนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับ แต่สลับสูตร3ตัวชุด3ตัวของเขาเนาะมี912แล้วก็124นะครับเนาะอันนี้เป็นแนวทาง คนดวงดีนะครับเนาะป่าแดงนะครับเนาะนะครับนะนี่ครับ นะครับ ถ้าเกิดพี่สมาชิกชอบก็ลองตามดูนะครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับดวงด้วยนะครับว่าจะ ปังหรือเปล่านะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนเนาะนะครับอันนี้ก็ อยู่ที่ดวงด้วยว่าจะปังหรือเปล่าว่าจะ มีโชคหรือเปล่าเนาะนะทุกๆแนวทางนะครับเนาะยังไงก็ขอให้มานะครับขอให้มาทั้ง แนวทางสูตรบางทีหรือว่าจะพี่ๆสมาชิกคนไหนตามแนวทางป่าแดงนะครับก็ขอให้ เฮงๆรวยๆกันทั้ง2แนวทางไปเลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะสำหรับ <laughs> แนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโค้งสุดท้ายแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่16นะครับเนาะ กันยายน65นะครับเนาะ ยังไงก็ขอให้มานะครับ2ตัว3ตัวตรงๆกันไปเลยนะครับจะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันไปนะครับเนาะนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมเนาะบางทีก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามจากพี่สมาชิกนะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับเนาะที่มีส่วนร่วมกับบางทีมาโดยตลอดนะครับเนาะ ยังไงก็ขอให้มาสลับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะก็มาลุ้นมาตามกันทั้งแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็แนวทางลาวพัฒนาแล้วก็แนวทางฮานอยนะครับสลับพวกนี้เนาะนะครับ จะยังไงก็ต้องดูผลแนวทางรัฐบาลไทยก่อนแล้วค่อยไปตามด้วยแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวทีขอลาไปก่อนนะครับเนาะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับผมเนาะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมเนาะขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ